ไปเลยไปเลย พี่น้องผักขมงามงามค่ะ มาเก็บผักขมนำมาดามแจ๋วพี่น้องจ้า เก็บนำกันพี่น้องงามงามผักขมพะนะบักหลายนึงค่ะข้างฮั้วค่ะพี่น้อง พะนะ ผักขมคือผักขมบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหอมๆรสชาติกลิ่นเดียวกันเลยมาดามแจ๋วเก็บเอาซะก่อนมื้อนี้หลายแฮงพี่น้อง เก็บนำกันพี่น้องงามงามผักขมพะนะบักหลายนึงค่ะข้างฮั้วค่ะพี่น้อง พะนะ ผักขมคือผักขมบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหอมๆรสชาติกลิ่นเดียวกันเลยมาดามแจ๋วเก็บเอาซะก่อนมื้อนี้หลายแฮงพี่น้อง พี่ลุงคั่วพริกคั่วกระเทียมใส่นะคะ ตำกันเฮามื้อนี้ นี่หยังนี่พี่น้อง โอ้ยไปเก็บผักขมมาพี่น้องมานึ่งใส่ปลาแซ่บๆเป็นเต้าหอมห่วยๆนี่เฮ็ด แจ่วเนาะ น้ำพริกมากินกับนึ่งปลาผักขมพี่น้องมื้อนี้ มาจวดๆนำกัน โอ้เป็นตาแซ่บแท้แจ่วพี่น้อง แจ่วปลาร้าพริกเผาโอ้ยหอมกระเทียม ข่า หอมเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง บักเขือเทศใส่น้ำปลากินกับนึ่งปลา แซ่บๆจวดๆพี่น้องมาเป็นแซ่บๆมื้อนี้
ชิมกะหล่ำยังหวานไหม
ปลาเนาะ ปลาหนึ่งพี่น้องผักขมกะหล่ำเนาะ นี่น้ำพริกเข้าเนาะค่ะเนาะ
แจ่วบักเขียค่ะ
แซ่บๆนำกันพี่น้องเอากินกินไปพี่น้อง
แจ่วบักเขียใส่